ติงนังนังตังนี่ แปลไม่ได้ สำคัญลมตีเป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นน่ะรู้กันก็พอ ติงนังนังตังนี่ช่างเอ่ยที่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รู้ไว้เท่าไร หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละนอ ละนอพี่จะขอเตียง นัง
น่ารักอ่ะ
มีแบบกรุ้มกริ่มด้วย
อืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อนะคะ น่ารักมากเลย ไลฟ์สดของลูกชายนะคะ แห่งชาติของเราไรอันกาดบัณฑิตนะคะ เยี่ยมมากเลย รักจริงให้ติงนังนะคะ ว้าวว้าว มันมากเลย ดูไปยิ้มไปนะจ๊ะ น่ารักที่สุดเลย เยี่ยมมากมาก สนุกสนานเลยนะจ๊ะ เพราะด้วย
ตังนี่งาช่างเอ่ยที่รักจริงอาถึงยอ พี่ไม่ใช่มะกอกมะกอกก็ว่าสามตะกร้า ถึงเซอถึงเซอก็รักเธอตลอดเวลา อยากจะชวนเธอมาเธอมาพูดภาษาเดียวกัน รักจริงๆให้ติงนางติงนางอะติงนางทีที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ สำคัญลมตีเป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นน่ะรู้กันก็พอ ติงนังนังตังนี่ช่างเอ่ยที่รักจริง
อุ้ยเพราะมากๆนะคะเอามาฝากแม่แม่
ไม่กล้า
เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้
เดือนสี่ปีหน้า